คิดถึงพี่จังเลยนี่ พี่กับพี่ขวัญฟ้าได้งานทำกันหรือเปล่าจ๊ะ
ได้สินวล
จริงเหรอจ๊ะพี่
เป็นทหารอยู่ในเมืองเลยนะ
โอ้โหเป็นทหารเลยพี่
ไปเลย
นั่นหมายความว่าพี่จะกลับมารับผู้ชายเข้าไปในเมืองใช่ไหม
ไปเก็บเสื้อผ้า
นวลฟังพี่ให้ดีนะ
จ้ะ
ตอนนี้นวลเข้าไปในเมืองไม่ได้นะแล้วก็ขวัญฟ้ามันก็กลับมาหานวลไม่ได้เหมือนกันนะ
ทำไมล่ะจ๊ะพี่ทำไมพี่ขวัญฟ้ากลับมาหานวลไม่ได้
เพราะตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นกับพี่ขวัญฟ้า ฮะ
ขวัญฟ้ามันเป็นลูกเขยเจ้าแล้วนวล
ลูกเขยเจ้า
นวล ใจเย็น นวลฟังพี่ ฟังพี่นะ
ว่าอะไร
นวลใจเย็นนวล
ไอ้เอามาทำไม เอามาทำไม
นวล
ฉันไม่เป็นอะไร
นวล
ฉันจะไปตามพี่ขวัญฟ้า
นวล ฟังพี่ พี่บอกนวลว่า นวลเข้าไปในเมืองไม่ได้ ก็คือไม่ได้ จุดประสงค์ที่นวลจะเข้าไปมันอันตราย เชื่อพี่นะ เชื่อพี่ ลูกคนเดียว พี่ช่วยเลี้ยงได้ พี่ช่วยเลี้ยงได้
ไม่ได้สิพี่ไอ้วัน
พี่เคยเลี้ยงขวัญฟ้ามาแล้วเชื่อพี่นะ
พี่จะทำแบบนี้ไม่ได้ นวลไม่รู้ว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น นวลแค่อยากจะไม่ได้ยินจากปากเขา ถ้าเขาไม่ต้องการนวลกับลูกแล้ว นวลสัญญา ว่านวลจะกลับมาบ้านเรา แต่พี่ช่วยพาฉันไปหาพี่ขวัญฟ้าได้ไหม ให้ฉันว่าฉันก็ยอม
นวล
ฉันขอร้องอ่ะ สงสารนวลนะ พาไปหาผัวมันเถอะนะ นวล จำคำพี่ไว้นะ ถ้าหากว่าเขาไม่รัก ไม่ต้องการนวลแล้ว กลับมาบ้านแล้วนะพี่รออยู่
จะพี่
พี่จะพานวลเข้าไป แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนวลวิ่งมาหาพี่เลยนะ
จ้ะ ไม่ต้องห่วงนวลนะจ๊ะ
ระวังตัวด้วยนะนวลนะไอ้วันฉันฝากด้วยนะ